ครับ ทีมงานเพชรจี้ นำท่านมาจับจิ้งหรีดหัวตะกั่ว สถานการณ์โควิด หาของป่ากินครับ
ไม่เจอสัก เห็นมีรู
ฮะ
ดูกู ช้อนไหน
กว่าจะได้ตัวมันยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่หากันง่ายๆไม่ชำนาญจริงไม่ได้นะครับ นะครับโควิดก็อย่างเงี้ยครับทำอะไรกันไม่ได้ต้องเข้าปงเข้าป่าหานู่นหานี่กินกันนะครับ
หายหมดแล้วครับไม่มีตัวแล้วครับ หายไม่เจอ นี่
นะ
หายรูหาย
รูนี้ฟาวครับมั้งครับ
นี่เอาสุดเลย เจอมาลองเอง
เดินหารูไปเรื่อยครับ
รู้นี่ก่อน รู้นี่ไม่มีฟ้าว เหี้ย รับรองรูนี้ไม่มีฟ้าว เจอตะปู เจอแล้วครับเจอตัวแล้ว ถ่ายดินี่เจอแล้ว
ถ่ายอยู่เนี่ย
โทรเลยไหม
โชว์ดิ
นี่
ครับเดี๋ยวจับใส่ขวดไว้ครับเดี๋ยวจะทำการคั่ว ไว้คลิปหน้าก็จะพาท่าน เข้านานะครับ หาหนู ไม่งั้นก็ยิงปลาเหมือนเดิมครับ